ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกับ theplantehouse แล้วก็กี้อีกแล้วนะคะ วันนี้กี้กลับมากับคลิปประจำสัปดาห์อีกแล้วค่ะ คลิปสำหรับอาทิตย์นี้เนี่ยนะคะ เรียกว่ายังไงดี เป็นคลิปที่หลายๆ คนอาจจะชอบหรือไม่ชอบก็ได้นะ คือหลายๆ คนคงคุ้นเคยกับคำว่า leg day นี้ใช่ไหม ไม่ว่าจะออกกำลังกายแบบไหนก็แล้ว แต่ไม่ว่าจะเป็น fitness body weight หรือแม้แต่กระทั่งโยคะเองนะคะ หลายๆ คนก็อาจจะพยายามหลีกเลี่ยงวันนี้นะ เพราะว่ามันเป็นวันที่ยุ่งเกี่ยวกับขามากมายเลย แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่ค่ะ คลิปในวันนี้เนี่ยนะคะ กี้ขอจัดมาเลยสำหรับคนที่ต้องการที่จะออกกำลังกายบริเวณช่วงล่างนะคะ โดยการฝึกแบบโยคะ ก็เลยขอเรียกคลิปในวันนี้ว่าโยคะ for leg day ละกันค่ะ หรือไงก็เดี๋ยวไปลองดูกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคลิปในวันนี้ที่กี้นำมาฝากกันนั้นเป็นยังไงกันบ้างค่ะ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมลองทำไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเราเริ่มจากการที่นั่งอยู่ในท่ามัชราสนะนะคะ หรือว่านั่งทับส้นเท้าแบบนี้เนาะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะยืดกล้ามเนื้อก่อนเล็กน้อยนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าโฟลว์ในวันนี้ค่ะ เริ่มจากการที่นั่งทับส้นเท้านะคะ ยืดแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้านะคะ เสร็จแล้ววางศีรษะลง วางหน้าผากลงไปจดพื้นนะคะ อยู่กับลมหายใจสักครู่หนึ่งค่ะ หายใจเข้าให้ลึกนะคะ หายใจออก ห้าลมหายใจค่ะ หายใจเข้า หายใจออก ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออก จากนั้นค่ะ กดฝ่ามือให้แน่นนะคะ นิ้วทั้ง10กางออกค่ะ และกดกับพื้นให้แน่น ยกลำตัวขึ้นมานะคะ ตั้งชันเข่าขึ้น อยู่ในท่า Cat and Cow ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาวอร์มหลังเล็กๆนะคะ เริ่มจากการที่กดหลังลงไปนะคะ Cat หายใจเข้า หายใจออก เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นนะคะ โก่งหลัง คางชิดอกอยู่ในท่าคาวค่ะ หายใจเข้า หายใจออก อีกรอบหนึ่งนะคะ Cat Pose หายใจเข้า หายใจออก Cow Pose ค่ะ ยกตัวขึ้น โก่งหลัง หายใจเข้า และหายใจออก จากนั้นค่ะ downward facing dog ค่ะ จิกปลายเท้า โด่งสะโพกให้สูงนะคะ ผลักไหล่ให้ไกลคางชิดอกค่ะ ตามองปลายเท้า หรือสะดือนะคะ สำหรับใครที่ยังตึงๆอยู่เนี่ย เรา ยกขาสลับไปมาแบบนี้ได้ค่ะ 5-10 ครั้งนะคะ เป็นการวอร์มขาเล็กน้อย ขอขยับเข้ามานิดนึงแล้วก็ตกแมทอึ๊บ ค่ะ จากนั้นนะคะ ค้างอยู่ในท่า downward facing dog สักครู่หนึ่งค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆก้าวเท้าขวามาด้านหน้าค่ะ วางเข่าซ้ายนะคะ เท้าราบพื้น แล้วค่อยๆยกตัวขึ้นมานะคะ อยู่ในท่า low lunge ค่ะ ค้างอยู่ในท่านี้นะคะ สักครู่หนึ่งเพื่อเป็นการยืดนะคะ ต้นขาด้านหน้านะคะ ของเรานะคะ 5 ลมหายใจค่ะ จากนั้นนะคะ จิกปลายเท้า แล้วก็ยกเข่าขึ้นมาเล็กน้อยแบบนี้นะคะ จุดสังเกตก็คือเราจะไม่ยกสูงเกินไปแบบนี้นะคะ ยังไม่ขึ้นมาเป็น high lunge นะ เราจะอยู่ จาก low lunge แล้วก็ยกขึ้นมานิดนึง เพื่อเป็นการฝึกความแข็งแรงของต้นขาด้านหน้า แล้วก็ด้านหลัง รวมถึงใต้สะโพกตรงนี้ของเรานะคะ 5 ลมหายใจค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆวางเข่าลงค่ะ วางเท้าราบนะคะ เสร็จแล้วค่อยๆยกตัวกลับไปเป็น downward facing dog ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ ใครยังทำไม่ได้ก็อาจจะงอเข่าได้นะคะ หรืออาจจะสลับไปมานิดนึง นะคะ 5 ลมหายใจ จากนั้นค่ะ ก้าวเท้าซ้ายมาด้านหน้านะคะ วางระหว่างฝ่ามือทั้งสองข้างนะคะ วางเข่าเท้าราบค่ะ Low lunge อีกข้างหนึ่งนะคะ อยู่ในท่านี้นะคะ 5 ลมหายใจเพื่อเป็นการยืดต้นขาด้านขวาของเรานะคะ จุดสำคัญเนี่ยคือเข่าซ้ายนะคะ หรือเข่าที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยจะไม่โลไปด้านหน้าหรือว่าถอยมาด้านหลังแบบนี้นะคะ จุดสำคัญคือเข่าจะต้องตรงกับข้อเท้านะคะ ไม่ล้ำนิ้วเท้าลงไป แล้วเราก็จะดิ่งสะโพกลงไปนะคะ แล้วก็ค้างไว้ค่ะ อีก3ลมหายใจค่ะ ลมหายใจสุดท้ายนะคะ หายใจเข้าให้ลึก เสร็จแล้วหายใจออกยาวค่ะ จากนั้นแบบเดิมค่ะ จิกปลายเท้าขึ้น ค่อยๆยกเข่าขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ เกร็งหน้าท้องเบาๆนะ แล้วก็เกร็งสะโพกเล็กน้อยเพื่อเป็นการ balance ร่างกายเรานะคะ 5ลมหายใจค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ค่อยๆวางเข่าลงช้าๆนะคะ วางปลายเท้าราบ สำหรับท่านี้ถ้าเกิดว่าใครยังอยู่ไม่ได้ก็อาจจะวางแล้วก็ยกขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรง จากนั้นค่ะ ค่อยๆถอยเท้านะคะ กลับไปด้านหลัง downward facing dog ค่ะ 5 ลมหายใจ จากนั้นนะคะ ตามองตรงไปข้างหน้าค่ะ ค่อยๆก้าวเท้าขวาแล้วก็เท้าซ้ายนะคะ มาวางไว้ด้านหน้าของแมทนะคะ เสร็จแล้วเนี่ย มือทั้งสองข้างนะคะ วางไว้ข้างหน้า forward fold เล็กน้อยเพื่อเป็นการยืดนะคะ กล้ามเนื้อของต้นขาน่องนะคะ ด้านหลัง เสร็จแล้วค่ะ ค่อยๆงอเข่านะคะ ดิ่งสะโพก ยกลำตัวเหยียดแขนขึ้นไปค่ะ แชร์โพสนะคะ ค้าง5ลมหายใจค่ะ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ จากนั้นนะคะ variation เล็กน้อยเนาะ ค่อยๆลดแขนมานิดนึง แล้วก็ค่อยๆก้าวเท้าค่ะไปด้านหลัง ไปจนสุดแมทเลยนะเสร็จแล้วค่ะ ย่อเข่าลง กลับมาเป็น chair pose อีกครั้งหนึ่ง 2 3 4 และ 5 ค่ะ จากนั้นลดแขนนะ เข่ากลับไปค่ะ ช้าๆ เป็นการเพิ่มความแข็งแรงของต้นขาของเรานะคะ เสร็จแล้วอีกรอบหนึ่งค่ะ ยกแขนกลับขึ้นไป ดิ่งสะโพกลง chair pose ค่ะ 5 วินาที 1 2 3 4 5 จากนั้นนะคะ ค่อยๆยืดตัว วางฝ่ามือข้างฝ่าเท้าทั้งสองข้างค่ะ forward fold 5 ลมหายใจค่ะ ใครที่ทำไม่ได้นะ ยังไม่ลงมาตรงฝ่าเท้านะคะ อาจจะประสานมือไว้ที่ข้อศอกอย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็บิดตัวไปนิดหน่อย ย่ำเท้าขึ้นลงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าเมื่อตะกี้เราใช้กล้ามเนื้อต้นขาเราเยอะเนาะกับน่องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆถอยเท้าขวา เท้าซ้าย กลับไปนะคะ แล้วก็ค่อยๆลดแขนลง หน้าผืน หรือถ้าเกิดว่าใครยังไม่สามารถทำได้นะ ถอยกลับไปเป็นแพลงแล้วก็วางเข่า อกค้าง อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ค่อยๆสไลด์ลำตัวขึ้น และจิกปลายเท้าโด่งสะโพกสูงกลับไปเป็น downward facing dog ค่ะ คราวนี้นะคะ ก้าวเท้าขวามาด้านหน้าค่ะ ยกลำตัวขึ้นนะคะ บิดปลายเท้านะคะ เหยียดขึ้น ตรง เราจะทำท่า warrior 2 นะคะ หรือว่าท่านักรบนะคะ เริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนนะคะ บิดปลายเท้าซ้ายนะคะ ไปทางด้านซ้าย เท้าขวาเนี่ย บิดกลับเข้ามานิดหน่อยนะคะ แล้วก็ค่อยๆย่อเข่าซ้ายลงไป กางแขนนะคะ แล้วก็หน้าหันมองไป จุดสำคัญเนี่ยเข่าจะไม่เลยไปนะคะ กลับมาเปิดเล็กน้อยสะโพกดิ่งลงไป น้ำหนักจะอยู่ที่เท้าฝั่งนี้นะคะ 3 4 และ 5 คราวนี้ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ ปิดเท้าซ้ายกลับเข้ามานะคะ เปิดเท้าขวา จากนั้นนะคะ แบบเดิมเลย งอเข่าขวานะคะ 1 2 3 4 5 เหยียดขากลับมาค่ะ วางลงนะคะ จากนั้นค่อยๆ กลับมายืน แล้วก็พับตัวลงไปอีกครั้งหนึ่ง วางมือไปค่ะ ถอยเท้ากลับไป จตุรังกา Upward Dog และ Downward Facing Dog ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆนอนลงไป บนแมท ช้าๆนะคะ กับท่าสุดท้ายค่ะ Bridge Pose ท่านี้เนี่ยนะคะ เป็นท่าที่ ดูเหมือนจะทำแล้ว ไม่มีอะไรนะ เป็นการนอนแล้วก็ยกสะโพกขึ้นเฉยๆ แต่ว่าลองทำซ้ำๆหลายๆครั้งนะคะ แล้วก็ใช้กล้ามเนื้อให้ถูกส่วนเนี่ยจะช่วยกระชับบริเวณต้นขาแล้วก็สะโพกได้มากเลยค่ะ เริ่มจากการนะคะ นอนลงบนเสื่อนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อย ยกเท้าขวายกเท้าซ้ายขึ้นมานะคะ กดฝ่าเท้าให้แน่นนะคะ จากนั้นค่อยๆยกสะโพกขึ้นนะคะ จุดสำคัญเนี่ยเดี๋ยวกี้ทำให้ดูช้าๆนะ ยกขึ้น ทีละนิด เราใช้กล้ามเนื้อนะคะ บริเวณสะโพกของเราค่อยๆยก ยก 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 มีการแอคทีฟนะคะ บริเวณสะโพกของเราขึ้น ยก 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 ส่วนนี้ขึ้นนะคะ ส่วนนอก เนี่ย ยกขึ้นมา จากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเพิ่งทำแรกๆยังทำไม่ได้เนี่ย อาจจะใช้มือช่วย support ก่อน ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ย สามารถทำได้แล้วนะคะ ค่อยๆถอยเท้าขึ้นมา หาบริเวณหัวไหล่ของเรานะคะ จากนั้นมือทั้งสองข้างวางลงกับพื้นแบบนี้ ค้างไว้ค่ะ 5 ลมหายใจ 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆถอยเท้ากลับไป ค่อยๆลดลำตัวลงช้าๆ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ท่าสุดท้ายนี้สบายสุดเลย กางแขนกางขาค่ะ เตรียมชวาสนะนอนพักค่ะ ผ่อนคลาย หลับตาลงเบาๆนะคะ อยู่ในท่าศพหรือว่าท่าชวาสนะเนี่ย 5-10 ลมหายใจค่ะ หรือถ้าใครรู้สึกว่าเหนื่อย นอกจาก โฟลว์เมื่อสักครู่ก็อาจจะอยู่ได้ 1 นาที 3 นาทีได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ค่อยๆพลิกตัวกลับขึ้นมา นั่ง อยู่ในท่าสุขอาสนะ เป็นการจบโฟลว์ในวันนี้นะคะ เป็นไงกันบ้างคะ หลังจากที่ได้ลองทำกันไปแล้วเนาะ ใช้เวลาไม่นานเลยใช่ไหมคะ สำหรับโยคะ for Legs Day นะคะ ก็สำหรับใครนะคะที่ทำแล้วรู้สึกยังไงเนี่ยก็สามารถพูดคุยกับเราได้นะคะ หรือว่ามีคอมเมนต์อะไร หรือว่าอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมนะคะ คุยกันได้ตลอดเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าเฮ้ยมีประโยชน์มีสาระอยากจะแบ่งปันนะคะ อยากจะ แชร์ความรู้นี้นะคะ หรือวิธีการออกกำลังกายแบบนี้นะคะไปให้คนอื่นก็อย่าลืมช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ subscribe นะคะ channel ของเรานะคะ อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ทุกสัปดาห์นะคะ แล้วก็ยังไงสำหรับในวันนี้กี้ไปก่อนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะคะ ว่ากี้จะกลับมากับคลิปอะไร ก็วันนี้ไปก่อนเนาะ บ๊ายบายค่ะ